สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot 69 นะคะ พอดีว่าวันนี้เปลี่ยนสถานที่นิดนึงนะคะ เนื่องจากที่เดิมมันเสียงดังมากนะคะ ก็เลยต้องมาเปลี่ยนที่อัดคลิปวิดีโอให้กับทุกคนในตรงนี้นะคะ อาจจะดูแปลกๆนิดนึง จะมาสุ่มแรนดอมให้กับทุกคนนะคะ ด้วยไพ่อันนี้ เอ่อ ใครจับตามองดูชีวิตของคุณอยู่นะคะ ช่วงนี้ ใครกำลังจับตามองดูคุณอยู่นะคะ เขาจับตาดูคุณทำไมนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามา ใบแรกนะคะ The Lover ค่ะ อู้สวยจัง เอ่อ คนที่เข้ามานะคะ เห็นได้ชัดว่าช่วงเวลานี้คุณเป็นคนที่มีความรักที่ดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือเป็นคนมีคู่ก็ตามนะคะ Energy พลังงานคุณน่ะ ต่อให้คุณอยู่คนเดียวคุณก็มีความสุขรักตัวเองดีดูแลตัวเองดีนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดก็รักครอบครัวนะคะ รักพ่อแม่ญาติพี่น้องดูแลทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณที่คุณรักได้ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นคนมีคู่คุณก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะ ซื่อสัตย์กับคู่ของคุณนะ และก็เป็นคนที่เฟรนลี่ขี้เล่นนะคะ <laughs> น่ารัก ช่างเอาอกเอาใจนะคะ อืม Seven of Pentacles ช่วงนี้เหมือนคุณกำลัง เอ่อ เบื่อเบื่อหน่ายๆอะไรอยู่หรือเปล่านะ เหมือนเป็นอารมณ์แบบเบื่อ คุณอาจจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่มันเรื่อยๆ เอื่อยๆ เบื่องาน เบื่อสถานที่ อาจจะอยากจะไปท่องเที่ยวต่างที่หรือโยกย้าย รอเวลาโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยอย่างนี้ หรืออยากจะออกไปที่เดิมๆ ออกจากที่เดิมๆนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อแล้วก็เต็มอิ่มแล้วกับที่ตรงนี้หรือสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ The Magician อืม แต่คุณก็ ไม่ยอม ที่จะให้ตัวเองอยู่เฉย <laughs> คือยังไง คืออารมณ์แบบว่า อยู่นิ่งๆไม่ได้น่ะ อยากจะทำนู่น อยากจะทำนี่น่ะ เสียงมันสะท้อนหรือเปล่าเนี่ย อยากจะหาอะไรทำที่แบบ มันตื่นเต้นมันท้าทายอ่ะ รู้สึกว่าโอ้ย ที่ตรงนี้มันเหมือนมันไม่เหมาะกับเรานะนะคะ กับบางคนเนี่ยเหมือนคุณจะ รู้สึก อิ่มตัวกับงานไหม กับสถานที่ที่อยู่ตอนนี้ไหมนะคะ เป็นความเบื่อหน่ายที่คุณอยากจะออกไปอ่ะ จากตรงนี้น่ะ หรือถ้าเป็นการเรียนการศึกษาคุณก็รู้สึกว่า คุณศึกษามาจุดสิ้นสุดแล้วอ่ะ มัน มันจุดสิ้นสุดบทเรียนนี้แล้วเนี่ย คุณอยากจะไปเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ขออีกใบหนึ่งค่ะ ห้าดาบ เอ่อ ห้าดาบเนี่ย เป็นอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับ ใครบางคนนะคะ กับคนบางคนนะคะ บางกลุ่ม ที่คุณรู้สึกว่าเขา มายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณมากเกินไปอ่ะ อืม คุณ เหมือนคุณ ทนมานานนะ <laughs> มีความรู้สึกอดทนกับคนคนนี้มานานแล้วนะคะ อยากจะแบบ ไม่ไหวที่จะทนแล้วนะคะ คุณ ไม่สนใจแล้วนะคะ คุณอยากจะเดินหนีหรือออกไปจาก คนกลุ่มนี้นะคะ เออ เป็นมีแต่ความรู้สึกแบบเบื่อเบื่อ นี่ก็คือพลังงาน energy ของคุณในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าคนคนนั้นนะคะ ที่เขา จับตาดูคุณอยู่น่ะ เขาจับตาดูคุณอยู่ เป็นคนยังไงนะคะ ลักษณะของเขา Four of Pentacles นะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน อืม คนคนนี้เป็นคนเงียบๆ นิ่งๆ นะคะ ชอบอยู่บ้าน นะคะ ไม่ชอบไปไหน หรือไม่ชอบ การเปลี่ยนแปลง และไม่ชอบทำอะไรที่ โลดโผนหรือท้าทาย เป็นคนที่นิสัยแตกต่างจากคุณมากเลยนะคะ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง แต่คุณเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันตื่นเต้นใหม่ๆที่ท้าทาย คนคนนี้เป็นคนที่แตกต่างจากคุณมากนะคะ สี่เหรียญ The World นะคะ เป็นคนทางไกล ต่างชาติได้นะคะ เป็นคนที่แบบ รอบรู้นะคะ ค่อนข้างมีความสุขุมรอบคอบเป็นผู้ใหญ่ นะคะ มี ความเชี่ยวชาญหลากหลายอย่าง คนคนนี้นะคะ ตัวไม่สูง ถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ตัวเล็กๆผิวออกแบบสีน้ำผึ้งหน่อยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ เป็นผู้ชายที่ผิวไม่ได้ขาวมากนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นคนทางไกล เป็นคนที่ อยู่ไกลจากคุณ ที่จับตามองดูคุณอยู่ ขอดูลักษณะของเขาอีกสิ เอ่อ Page of Swords เป็นคนที่ ค่อนข้างจะเป็นคนที่พูดจา ขวานผ่าซากก็ว่าได้นะคะ นิสัยแบบเป็นเด็กนะคะ Page of Swords เนี่ย ไม่กลัวใครนะคะ ใจกล้าไม่กลัวนะคะ กล้าได้กล้าเสียนะคะ กล้าที่จะพูดในสิ่งที่ ตัวเองคิดนะคะ บางครั้งก็อาจจะพูดไม่คิดด้วยก็ได้นะคะ บางที ธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ Queen of Swords อืม คนคนนี้นะคะ ตัวตนของเขาคนนี้นะที่จริงแล้วนะเป็นคนที่ เคยผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแยะมากมายนะคะ รอบรู้นะคะ มีสติปัญญาดีนะคะ อาจจะเป็นเจ้าคนนายคน มีตำแหน่งนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีที่มั่นคงแล้ว แต่ แต่ว่า คือตัวตนของเขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่นะคะ คนคนนี้นะ แต่เขาจะไม่ค่อยแสดงออกในด้านที่แบบ เป็นผู้ใหญ่ที่สุขุมหรือดูเป็นผู้นำแบบนี้ให้ คนอื่นเห็นสักเท่าไหร่นะคะ นอกจาก หน้าที่การงานของเขาเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าโดยคนทั่วไปอ่ะ คนคนนี้เขาจะ แสดงออกเป็นเด็กนะคะ เป็นเหมือนเด็กที่แบบเนี่ย ดูอาจจะดูไม่มีสาระแก่นสารอะไรบ้างนะคะ ดูพูดจาไม่ได้คิดอะไรบ้าง ดูแบบ ขวานผ่าซากบ้าง แต่ที่จริงแล้วตัวตนของเขาคือแบบ เข้มแข็ง แข็งแกร่ง ใจเด็ดนะคะ เก่งแกร่ง เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ กล้าหาญ ห้าวหาญ เด็ดเดี่ยวนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ แต่ว่า สิ่งที่เขามักจะแสดงออกให้คนภายนอกเห็นน่ะ เป็น เป็นเด็กนะคะ อาจจะดูบางครั้งก็อาจจะดู ทำให้คนคิดว่าเขาน่ะ เป็น เป็นเด็กที่ไร้เดียงสาดูเหมือนแบบ พูดไม่คิดนะคะ ทำไม่คิด แต่ที่จริงแล้วคือคนคนนี้ คิดมาหมดทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วเขาก็รู้ด้วยผลลัพธ์ในสิ่งที่เขาพูดไปอ่ะ มันทำให้คนอื่นอ่ะคิดกับเขายังไง เขารู้นะคะ และสิ่งที่เขาคิดหรือเขาทำมาเนี่ย คนคนนี้เนี่ย เขาคิดดีแล้วนะคะ แล้วเขารู้ด้วยนะคะ ถึง ผลที่จะตามมานะคะ ไม่ใช่อะไรที่ไม่คิดแน่นอน คิด <laughs> คิดก่อนพูดแน่นอนนะคะ แต่มักจะแสดงออกให้คนอื่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย มองแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวขอดูว่าคนคนนี้เนี่ย เขาอะ จับตาดูคุณทำไมนะคะ เจตนาของเขา Two of Swords โอ้ ธาตุลมกุมมิถุนตุลมาเยอะเลยนะคะเนี่ย และ The Lover ราศีพฤษภอะ ราศีมิถุน อ่ะ เพิ่มมา ก็คือ เขาดูคุณเขาเหมือนว่า คุณน่ะ บางทีเขาก็อยากจะรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนยังไงนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนยังไง คุณจะทำอะไร นะคะ take action ต่อไปของคุณน่ะ คุณจะทำอะไรต่อไป นะคะ เดี๋ยวขอเปิดอีกใบหนึ่งสิ คุณจะทำอะไรกันแน่ <laughs> เหมือนเป็นคำถาม อัศวินถือไม้เท้านะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ ทำงานเก่งนะคะ มีไฟ มี passion ในการทำงานที่ ว้าวอะ ที่ว้าวมากอะ ที่เก่ง ที่แกร่งมากอะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เป็นผู้หญิงแบบ ขาลุยอะ อืม ลุยๆอะ ไม่สนใจใครแบบ ถ้าคุณคิดอยากจะทำอะไรปุ๊บ คุณทำเลย คุณไม่ ไม่รอนะคะ ตั้งเป้าหมายไว้แล้วต้อง ต้องได้ทำนะคะ คิดแล้ว ต้องได้ลงมือนะคะ คิดแล้วลงมือเลย และทุกๆงานของคุณก็มักจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ ทำอะไรรวดเร็วนะคะ เหมือน เหมือนดูการ take action ของคุณอะ take action ในการทำงานของคุณอะ เอ่อ สามถ้วยนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เหมือนคุณเนี่ยบางครั้งคุณก็แสดงออกให้ คนภายนอกเห็นว่าคุณเป็นคนที่ร่าเริงสดใส นะคะ friendly ขี้เล่นเข้ากับคนง่ายนะคะ แต่บางครั้งคุณก็ ทำตัวเป็นคนลึกลับซับซ้อนนะคะเดาทางไม่ได้ บางครั้งก็เป็นคนที่ มุทะลุดุดันนะคะทำงาน เก่ง เก่งกว่าผู้ชายนะคะถ้าเป็นผู้หญิง ทำไมดูเก่งกว่า <laughs> ทำไมดูเก่งจังอะไรอย่างนี้แล้วก็เหมือนคนคนนี้เขาดูคุณเพราะว่า เขาอยากรู้ตัวตนของคุณน่ะว่าคุณน่ะเป็นคนยังไงกันแน่นะคะสรุปแล้วคุณเป็นคนที่ friendly ขี้เล่นสายหวาน หรือเป็นสายเข้มทะลุดุดัน หรือออกมาแนวลึกลับ หรือศาสตร์อะไรที่ลึกลับที่คุณศึกษาอยู่ ประมาณนี้นะคะ แล้วเขาอยากรู้อะไรอีกคะที่เขาจับตามองดูคุณเนี่ย เพราะอะไร โอ้โห เจ็ด เจ็ดดาบ เจ็ดดาบเนี่ย จะพูดในอีกในหนึ่งก็เหมือนเป็นอะไรที่ลับๆเหมือนเขารู้สึกว่าคุณน่ะ คิดไม่ซื่อไหมนะคะกำลังทำเรื่องอะไรที่มันแบบ ไม่ซื่อสัตย์นะคะหรือทำอะไรลับๆล่อๆที่ดูเหมือนจะ ดูดีแค่ภายนอกอะไรอย่างนี้นะคะแล้ว แต่ที่จริงแล้วจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณเนี่ยมันอาจจะ ไม่ใช่อย่างที่คุณแสดงออกไป นะคะถ้าได้มองอีกแง่หนึ่งก็ ไพ่ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันตีไปได้ว่าเป็น ความอิจฉาก็ได้นะคะคนคนมีคนอิจฉาคุณ นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนที่แบบ จับตามองคุณหลายคนอ่ะ ตีว่าน่าจะ สามคนนะจับตามองดูคุณดูอ่ะ ดูการกระทำของคุณเนี่ย ว่าคุณกำลังจะทำอะไรนะคะเหมือนเหมือนพวกเขาจะอยากจะดูว่าคุณเนี่ย กำลังทำอะไรกันแน่กำลังซุ่มทำอะไรอยู่ ในช่วงนี้เนี่ยทำอะไรลับๆล่อๆเหมือน บางครั้งก็เหมือนเป็นคนที่ดีดูสิดูดีทำอะไรที่แบบ ตรงไปตรงมาจริงจังจริงใจนะคะ friendly ขี้เล่นนะคะ แต่ทำไมมันดูแบบ เดาทางคุณไม่ได้นะคะ บางครั้งก็อาจจะเหมือนจับผิดได้นะคะ อันนี้เหมือนจับผิดได้ และคนคนนี้อยากจะรู้ว่าเขาน่ะ รู้สึกยังไงกับคุณ ที่เขามาส่องดูคุณ สรุปแล้วเขาเขาคิดอะไรกับคุณหรือเปล่าเนี่ย จะมาจับตาดูชีวิตของคุณทำไม แน่ๆ เดี๋ยวค่ะให้กล้องนิดนึงนะคะ คิดอะไร The Moon ความคลุมเครืออีกแล้วนะคะ เออ มันเป็นอะไรที่แปลกเนาะ คนคนนี้น่ะ คือเขาจะมาจับตาดูคุณทำไมนะคะ มองดูคุณทำไม เป็น เป็นอะไรที่แบบติดนะคะ คือเขาจะเสพติดคุณนะคะ เสพติดดูคุณแบบเป็น แปลกๆอ่ะ อืม คุณน่ะจะมีแบบแรงดึงดูดหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้คนอยากจะค้นหานะคะ อยากจะค้นหา อยากจะเข้าหา อยากจะท้าทาย อยากจะพิสูจน์ดูซิแปดดาบก็มาอีกแหละ มีเดอะมูนกับมีแปดดาบ ถามว่าคนคนนี้เขา เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เป็นความรู้สึกที่ ไม่อยากจะยอมรับนะคะ ไม่อยากจะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น เขาไม่อยากเชื่อว่าคุณจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ เหมือนคุณอะมีอะไรบางอย่าง คุณต้องมีอะไรที่ลึกกว่านั้นนะคะ ซ่อนไว้ ซ่อนอยู่แน่ๆนะคะ ประมาณนี้เลย และเดอะมูนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ คิดแต่เรื่องคุณตลอดเวลาเลยอะ เขาจะคิดทำไมเนี่ย ขนาดนั้นนะคะ รู้สึกยังไง อ้าว คิง คิงดาบก็มานะคะ รู้สึกกับคุณยังไงหรอ เอิ่ม คุณน่ะ ตัวตนของคุณก็คือ ควีนดาบ ของเขาคือ คิงดาบ นี่คุณนี่พอๆกันเลยนะคะ เรื่องอุปนิสัยความลึกลับซับซ้อนเนี่ย เขาคิดว่าคุณน่ะ บางครั้งก็เหมือนกับเขา เหมือนกับเขาเลยนะคะ อุปนิสัย เขาแอบจับตาดูคุณเนี่ย คุณอาจจะเป็นแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีความแบบแสดงออกไปข้างนอกแบบอ่อนโยน อ่อนหวานนะคะ ให้คนอื่นเห็นแบบ เป็นผู้หญิงผู้หญิง แต่จริงๆแล้วลึกๆอะ จิตใจนี่ยิ่งกว่าผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย มันเลยเป็นอะไรที่เขาน่ะไม่มีนะคะ เขาไม่มีในสิ่งที่คุณมีเนี่ย ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะ คนคนนี้เนี่ย เหมือนดูแล้วแบบ ที่จริงชอบนั่นแหละค่ะทุกคนที่จริงชอบนั่นแหละ เออ ชอบคนแบบนี้แหละ แต่ว่าคนคนนี้น่ะไม่ยอมรับไงคะ นี่ นี่ปิดตัวเองนะคะ ที่จริงชอบคุณ นี่เราก็ขี้ตู่ไปเรื่อย ไม่แต่ไพ่คู่มันขึ้นนะ เออ คนคนนี้เป็นไปได้นะคะว่าเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ ที่มาจับตาดูคุณอยู่เนี่ย เป็นคนรักของคุณหรือเปล่า โอ้ The Empress นี่ไง เมื่อกี้นี่บอกอยู่ว่า เขาชอบคุณนี่ The Empress ก็มา อันนี้เราถามถึงความรู้สึกของเขานะ ที่เขา มาดูคุณ สรุปเขาคิดยังไง คุณรู้สึกยังไงกับคุณ นี่ The Empress คุณดูดีแบบดูดีดูเป็นผู้ดีผู้ดีนะคะ ดูเป็นคนดีมาก คนดีซะจนแบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีคนแบบนี้ในโลกใบนี้ ไม่เชื่อ เธอต้องไม่ใช่อย่างนี้แน่นอน ฉันจะดูเธอว่าเธอจะ หลุดโป๊แตกออกมาแบบอืม หลุดร้ายเมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะออกแนวๆเหมือนแบบว่าจับผิดอะ เออ แต่ แต่จับผิดจับไปจับมา เอ้า ชอบเขา เอ้า ชอบเขาไม่รู้ตัว นี่ว่าไปเรื่อยแล้ว เออโห ใต้สำรับยังเป็น The Sun อีกค่ะทุกคน ดูซิ The Sun อันที่จริงแล้วน่ะ คนคนนี้ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เขามาดูคุณก็เพราะว่า เห็นคุณน่ะเป็นคนที่ลึกลับนะคะ ดูลึกลับซับซ้อน เข้าใจแล้วความรู้สึกของเขานะคะ ดูลึกลับซับซ้อน ดูทำอะไรแบบ มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ดู มีเลสไนดูแบบ เออ ดูเก่งกล้าสามารถ มีความสามารถเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะคะ เหมือน เหมือนจะมาจับผิดคุณน่ะ แต่ที่จริงแล้วรู้ค่ะ รู้กันนะคะ รู้ รู้กันอยู่ลึกๆว่า เออ คุณก็เหมือนเขานั่นแหละ ที่จริงแล้วอ่ะ เขาก็เหมือนคุณนะคะ มันมีบางอย่างที่ ดึงดูดให้เขาอ่ะ ต้อง ต้องแบบ ต้องจับ ต้องดูคุณน่ะ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ เนี่ย The Moon เนี่ยมันเป็นแบบ ดึงดูดอะ ทั้งๆที่คนอื่นก็มีเยอะแยะมากมาย ทำไมเขาถึงไม่ต้อง ไม่ไปสนใจจับตาดูคุณ เออ จับตาดูเขา อะไรเงี้ย เออ แล้วทำไมต้องมาจับตาดูคุณด้วย <laughs> ไม่ใช่อะไร ที่จริงแล้วเหมือนกันนะคะ เหมือนเป็น พลังงานของเนื้อคู่นะคะ ดูแล้วเนี่ย คนคนนี้เป็นไปได้นะคะ ว่าเขาอาจจะเป็น คู่ของคุณ ลึกๆในใจอ่ะที่จริงคนคนนี้เป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะ เนี่ยดูแปดดาบ เดอะมูนเนี่ย แล้วก็ คิงดาบเนี่ย ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่ มีกำแพงสูงในเรื่องของความรักแล้วนะ คนคนนี้ สูงยิ่งกว่าคุณอีกค่ะ นะคะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้น อ่า ก็เพราะว่าที่จริงแล้วเขาก็น่าเหมือนคุณนั่นแหละ คุณน่ะก็จะเหมือนเขานั่นแหละเมื่อก่อนน่ะ คุณก็เคยเป็นเหมือนกันสภาวะที่แบบ The Moon แปดดาบ หรือ King ดาบ หรืออะไรเงี้ย คุณก็เคยเป็น คุณก็เคยปิดแบบนี้มาแล้ว ดูจาก แต่คุณน่ะผ่านไปได้ก่อนเขาไง เออ คุณผ่านไปได้ก่อนเขาไง เนี่ย แล้วทุกวันนี้คุณก็แบบปล่อยวางนะคะ ความรักจะแบบ อืม จะใครก็ได้ที่แบบเข้ากับคุณได้ ที่ ที่เขารักคุณจริงๆนะคะ ที่คุณเห็นแล้วว่า เออ เหมาะสมหรือเข้ามาแล้วแบบจริงใจจริงจังกับคุณ คุณก็พร้อมที่จะเปิดใจคบนะคะ แต่เขาคนนี้ไม่นะคะ เขาจะแบบค่อนข้างจะมีกำแพง ถ้าจะคบกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย โอ้ยาก ยากมากเลยคนคนนี้นะคะ แต่ แต่ว่า กับคุณเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะแบบ ปิดก็จริงนะคะ แต่ก็ไม่มิดหรอกค่ะ ดูสิ ที่จริงแล้วลึกๆอ่ะ คือแบบ โอ้ ดีจังเลย <laughs> ดีจังเลยอ่ะ เธอเหมือนคุณ คุณแม่นะคะ เหมือนเป็นแม่ มีพลังงานของความเป็นแม่นะคะ เขารู้สึกว่า คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีนั่นแหละ ที่จริงแล้วนะ ลึกๆนะ แต่ก็แค่แบบ อาจจะอยากแบบพิสูจน์ไง คือพิสูจน์ไง เป็นคนที่ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆไง เออ ถ้าไม่ได้เจอตัวเองอะไม่เชื่อไง ก็ต้องแบบ พิสูจน์ดูสิก่อนว่า เออ เธอจะเป็นยังไง เธอจะ เสแสร้งหรืออะไรได้นานแค่ไหน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ อารมณ์ประมาณแบบ จับผิดเขานะคะ มาแบบคอยมองเขาจับผิดเขาแต่ติดกับดักเขาเฉย รักเขาเฉย อ่ะ เดี๋ยวดู อืม ดู ดูอะไรดีนะ ดู อยากดูไพ่ลัคนาราศีเนี่ย ดูว่าคนคนนี้มีลัคนาราศีอะไร เพิ่มเติมนะคะ เป็นไพ่ธาตุราศี ก็เอามาก็ไม่ได้ใช้ ก็ขอใช้สักหน่อยนะคะ คุณหรือเขาก็ได้ เพิ่มเติมสี ว่า อยู่ในลัคนาราศีอะไร ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ ไม่ถามหรอกว่าข้อความเขาอะไรแหละ ไม่อยากจะรู้นะคะ โอ้ ธาตุไฟมาอีกแล้ว เมฆ เมฆมาอีกแล้วจ้า โอ้ พลูโตนะคะ เป็นนี่ไง ผู้ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบ แช่แข็งหัวใจตัวเอง เคยเจอกับความผิดหวังหรือความรักอะไรที่มันผิดหวังมา ก็เลยปิดตัวปิดใจตัวเองนะคะ ดาวพลูโตนะคะ เอ่อ ดาวแห่งน้ำแข็งนะคะ หัวใจเยือกแข็ง เป็นคนเฉยชา พลูโต พิจิก ราศีพิจิก อาจจะมีลัคนาราศี เกี่ยวข้องกันนะคะ กับพิจิก เหมือนเขาอาจจะดูคุณเป็นแบบแบบอย่างด้วยก็ได้นะคะ บางทีเนี่ย บางครั้งคุณก็มาช่วยเปิดโลกให้เขานะคะ เหมือนตามคุณอะที่จริงแล้วตามคุณนะคะ ธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน เอิร์ธ เดี๋ยวขออีกใบหนึ่ง คนคนนี้เนี่ยจะอยู่ใน อู้ดาวเสาร์วายพระเสาร์กับพลูโตมาจ้า มีความเป็นคู่กันสูงนะคะ คุณกับคนคนนี้นะมีโอกาสที่จะได้แบบ ผูกพันมั่นหมายหรือมีคอมมิตนะคะ มีดวงชะตาที่ ผูกพันกันนะคะ ผูกพันกัน พันธมิตรเนี่ยมีแบบมาเป็นครูนะคะ คุณก็ได้นะคะ อาจจะมาเป็นเป็นครูให้กับเขา นะคะ ดาวเสาร์ และมีโอกาสที่จะได้แบบสานสัมพันธ์พูดคุยกัน แบบเป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่แบบ เป็นคนรักนะคะ ไหนให้อีกมีนนะคะ เนี่ยมาอีกแล้วมีน อาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่สวยนะคะ สวยมาก มีกล้ามเนื้อนะคะ จะเป็นคน ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ตามแต่ มีกล้ามเนื้อนะคะ มีซิกแพค ชอบออกกำลังกาย แล้วก็เป็นคนที่ ละเอียดลึกซึ้งนะคะ อารมณ์อ่อนไหวอ่อนโยนนะคะ แต่ว่าชอบทำเป็นเย็นชา ก็ประมาณนี้นะคะ แรนดอมนี้ก็มา ให้ทุกคนแบบขำๆฟินๆนะคะ ในหัวข้อดีๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย